ฮะ
ฉะนั้นพอพูดถึง PTT แล้วเราไปดู งบกันสักหน่อยไหม
ครับ
กำไรแสนล้านเนี่ย
อือฮึ
มันเป็นกำไรจากการดำเนินงานปกติเลยป่ะพี่สุประชัย
ก็หลักๆเป็นการดำเนินงานปกติแล้วมันมีกำไรที่มีพิเศษเข้ามา เป็นกำไรทางตัวเลขที่ออกที่เข้ามาด้วยในงวดของปี 66 นั่นก็คือกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยน
ครับ
มันมีก้อนใหญ่เลยฮะของ PTT ในปี 2566 ก็คือกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนประมาณสัก 22,000 ล้านบาทไง อันนี้กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนที่เป็นก้อนใหญ่ๆนะฮะที่ส่งผลทำให้กำไร สุทธิของตัว PTT เนี่ยออกมาแล้วอยู่ที่ 100,000 กว่าล้านบาทนั่นเองนะครับ
กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนตรงนี้เนี่ย
ครับ
มันเกี่ยวข้องกับการที่บาทอ่อนหรือเปล่า
ใช่
คือ PTT เวลาเอารายได้ที่เป็น USD
อือหือ
กลับเข้ามาแปลง
ครับ
เป็น THB คือไทยบาทเนี่ย
อ่าฮะ
มันก็ได้ไทยบาทในจำนวนที่มากขึ้น
ใช่
เนื่องจากว่าบาทมันอ่อนในช่วงที่ผ่านมานะฮะ
ครับ
ดูตัวเลขกำไรล่าสุดคือ
อือฮึ
112,024 ล้านบาทอันนี้สำหรับปี บัญชี 2566 ก็เพิ่มขึ้นจากปี
ครับ
2565 นะครับที่มีกำไรสุทธิอยู่ที่
อือฮึ
91,174 ล้านบาท
ครับ
ก็ในแง่ของรายได้จากบริษัทย่อยแห่งต่างๆที่มีการเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการผลิตตลอดจนมาตรการลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะฮะก็ทำให้ตัวเลขกำไรสุทธินั้นมีการขยายตัวแล้วก็มาได้อานิสงส์จากเรื่องของกำไรอัตราแลกเปลี่ยนอย่างที่พี่สุประชัยได้พูดถึงไปด้วย
อือฮึ ใช่ อืม
อย่างไรก็ดี
ครับ
นะฮะ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของ shortfall
Shortfall
นี่มันยังไม่เข้าไปในปี 66 ใช่ไหม
ยังไม่มีในปี66
แต่มันจะอยู่ในงบของปีนี้
ปีนี้อาจจะไตรมาสแรกของปีนี้ก็เป็นไปได้
แต่มันก็เบื้องต้นเนี่ยคือแค่
ครับ
4,300 ล้าน
4,300 ล้านบาท
เท่านั้นเองถูกไหม
เท่านั้นเองยังไม่มีความคิด
ยังไม่มีก๊อก2ตามที่รัฐมนตรีพีรพันธ์
ยังไม่มี ขู่ไว้
ส่งสัญญาณเอาไว้
เอาส่งสัญญาณไว้ส่งสัญญาณไว้
ส่งสัญญาณเอาไว้แล้วก็เป็นการบอกกล่าว
เอ อ ครับ
อยู่ในทีว่า
อ่าฮะ
ข้าเอาจริงนะ
เออ
เอาจริงนะ
เออนะครับ
แล้วก็ดูเหมือน
อ่าฮะ
ไม่แน่ใจนักว่า
อือหือ
ท่านรัฐมนตรีคิดอะไรอยู่
อ่าฮะ
นะฮะ
นะครับ
โดยเฉพาะท่าทีในการ
อืม
ไล่บทขยี้
อืม
PTT
เออ
นะฮะจะต้องเอาให้ได้
ครับ
shortfall นี่ 4,300 แรกนี่
อืม อืมได้มา
ก็ได้มาแล้วนะแต่เดี๋ยว PTT เขาไปร้องศาลปกครองอย่างไรก
ได้มาแล้วได้มาแล้ว ครับ
็ว่ากันไปนะแต่รัฐมนตรีพีรพันธ์บอกเดี๋ยวมีอีก
ใช่ อืม
เดี๋ยวมีก๊อก2อีก
อ๋อ เออแต่ไอ้ตรงนี้น่าสนใจคุณว่าครับไอ้ก๊อกสองเนี่ยต้องดูว่า จะมีหรือไม่มีผมว่าอยู่ที่เงื่อนไขที่ PTT สผ
อืม
อย่างที่คุณมนตรีลาวัชกุลนะครับ CEO ของ PTT สผก็ส่งสัญญาณแล้วว่าไอ้แหล่งเอราวัณเนี่ยจะครบ 800 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันในตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนนี้เป็นต้นไป
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าครบ 800 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน อันเนี้ย shortfall ผมว่า PTT ไม่โดน นะฮะอันนี้ดูเงื่อนไขตรงนี้เป็นหลักนั่นเองนะครับ
อืม ก็ ในส่วนของปตทนะผลประกอบการเนี่ยคือตัวกำไร
ครับ ฮะ
ก็ส่วนใหญ่จะมาจากการลงทุนของบริษัทในกลุ่มซึ่งเป็นธุรกิจที่แข่งขันเสรี
อือฮึ
ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
ครับ
ถ้าจะแบ่งตามประเภทธุรกิจนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของธุรกิจสำรวจและผลิตปิโตรเลียมสัดส่วน
อืม
45% ธุรกิจปิโตรเคมีและการกลั่น
ครับ
9% ธุรกิจใหม่ และโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
17% กลุ่มธุรกิจน้ำมันและค้าปลีก 7% ธุรกิจ น้ำมันและธุรกิจนอนออยล์เช่นกาแฟ และร้านสะดวกซื้อ 1%
ครับ
ส่วนธุรกิจก๊าซธรรมชาติและธุรกิจการค้าระหว่างประเทศ ของปตท.นะฮะก็อยู่ที่ระดับ 22%
อืมนะครับก็หลักๆก็หนีไม่พ้นนะฮะในแง่ของสำรวจและขุดเจาะก็คือเรื่องของหลักๆก็คือปตท.สผ.นะเกือบครึ่งเลยนั่นเองสำหรับสัดส่วนรายได้และกำไรในรอบนี้นะครับ
ก็ชัดเจนว่าสผ.เป็นเรือธง
เรือธงครับ
นะฮะลำสำคัญของกลุ่มปตท.
อือฮึ
และก็ด้วยแนวนโยบายของสผ.นะครับที่ก็จะมีการเร่ง
ครับ
ขยายกำลังการผลิตนะฮะทั้ง ทำ M&A
ครับ
นะฮะหรือจะเร่งประสิทธิภาพด้านการผลิตของแหล่งเดิมที่มีอยู่แล้ว
อือฮึ ครับ
ซึ่งเดี๋ยวปีนี้ไฮไลท์เนี่ยมันก็จะไปอยู่ที่แหล่งเอราวัณ
อา
ตามกำหนดคือภายในเดือนเมษายนนะครับจะต้องบรรลุ
ครับ
กำลังการผลิตที่800ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน
อือฮึ
ซึ่งก็จะเป็นไปตามสัญญานะฮะที่ทางสผ.นั้นมีกับทางภาครัฐนะครับในเรื่องของการแบ่งปันผลผลิต
ครับ อือฮึ
800 ล้านนะ
อืม8-6 ล้าน
คือพอสผ.เข้าพื้นที่ได้ล่าช้าเนี่ย
ครับ
ล่าช้าไป2ปี
ครับ
ไอ้ไทม์ไลน์ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตมันก็ล่าช้าตามออกมา2ปี
อืมใช่
อันนี้เท้าความแล้วมันก็ทำให้
ครับ ครับ ครับ
สถานการณ์ราคาพลังงานในบ้านเราเนี่ย
อือฮึ
มันก็สั่นคลอนในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
พอไปประจวบเหมาะมีเรื่อง
ครับ อือฮึ
รัสเซียยูเครน
อา
นะฮะมีเรื่องข้อพิพาทในภูมิภาคต่างๆทำให้ราคาพลังงานมันดีดตัวสูงขึ้น
ครับ ครับ อือฮึ
นะฮะและโดยเฉพาะกรณีรัสเซียยูเครนเนี่ย
ครับ
คือชาติ ตะวันตกก็คือ EU และสหรัฐ
ครับ อือฮึ
พอไป sanction ไปคว่ำบาตรรัสเซีย
อือฮึ
รัสเซียก็ตอบโต้ด้วยการที่หยุดส่งก๊าซ
อา
เข้าไปในยุโรป
ครับ
หยุดส่งก๊าซเข้าไปในยุโรปแล้วมันกำลังจะเข้าสู่ช่วงหน้าหนาว
อืมๆ
ยุโรปก็มองว่าซี่แล้ว
ครับ <chuckles> อา
อัวตายแน่ ถ้าไม่มีก๊าซเอามาใช้ในช่วงหน้าหนาว
ๆครับ
ใช่ไหมฮะก็ต้องเร่งหาก๊าซเอามาตุนสำรองก่อน
อือฮึ ใช่
ก็มาไล่ซื้อกัน
อือฮึ
นะฮะ ไล่ซื้อกัน เรียกว่ามีที่ไหนก็ต้องวิ่งไปที่นั่น แล้วมันก็ใช้ราคา
อ่า
LNG Spot เนี่ยเป็น benchmark
อ่าใช่
นะฮะเป็นตัว quote ราคา
ครับ
ก็กลายว่าพอไปมันมีปรากฏการณ์แย่งซื้อเนี่ย LNG Spot มันก็ถีบตัวสูงขึ้น
อืม
แล้วมาผนวกกับว่าบ้านเราเอราวัณเนี่ย
อ๋อ
มันเข้าพื้นที่ได้ล่าช้า แทนที่จะผลิตได้
ใช่
800 เลย
อ่าฮะ
มันก็ผลิตได้อยู่ 200 มันก็ต้องไปพึ่งพาการนำเข้ามากขึ้น
<laughs> ประมาณนั้น ครับ
นะฮะไอ้ต้นทุนการนำเข้ามันก็สูงขึ้นไปตามราคา
อือฮึ
LNG Spot
อืมใช่
มันก็เลยทำให้ค่าไฟ
อือฮึ
ใช่ไหมมันก็แพงขึ้น
<chuckles> ครับ แพงขึ้นอ่า
ราคาน้ำมัน
ครับก็
ในตลาดโลกก็ได้รับผลกระทบมาจากกรณีต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย
อืม
มันก็สูงขึ้นมาอีก
ใช่นะในปีที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ทั้งเนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นที่มาว่าเอ๊ะทำไมค่าไฟในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันแพงก็ความล่าช้าไง
อืม
แล้วก็ที่สำคัญนะคุณว่าฮะว่าราคาระหว่างที่เป็นราคา spot เนี่ยกับเพราะอย่าลืมนะฮะอ่าวไทยเนี่ยเวลาเขาขุดขึ้นมาเขาขายเป็นราคาอ่าวถูกป่ะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความแตกต่างกันตอนนั้นโอ้โหแบบ gap มันเนี่ยมันห่างกันมากเลยนะ
อืม
สูงมากเลยนะครับในช่วงที่วิกฤตเรื่องของ ก๊าซธรรมชาติตอนนั้นนะครับแต่เอาผมให้ยกตัวอย่างเอาแค่ว่าสิ้นปีนี้แล้วกัน สิ้นปีเนี่ยราคา LNG Spot คุณว่าฮะอยู่ประมาณสัก540 กว่าบาทต่อล้าน BTU
ครับ
แต่ว่าราคาอ่าวเนี่ยประมาณ200กว่าคิดดูสิ
อืม
อันนี้หน้าราคาณสิ้นปีนะ
เดี๋ยวนะ500กว่า
542 บาทต่อล้าน BTU
เทียบกับ
เทียบกับราคาอ่าว206 บาทต่อล้าน BTU
อืม
อันนี้ราคาณสิ้นปีที่ผ่านมานะ
ครับ
อันนี้เทียบเคียงให้เห็นชัด
คือ Gulf Gas เนี่ย
ครับ
ราคามันต่ำกว่าอยู่ละ
ต่ำกว่าอยู่แล้วต่ำกว่าอยู่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ตรงนี้มันก็มาสอดคล้องกับอีกเรื่องหนึ่งหรือเปล่า
ครับ
การปรับโครงสร้าง
อ๋อราคาก๊าซธรรมชาติใช่ไหม
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก๊าซธรรมชาติที่ขุดได้ในอ่าว
ครับ อ่าฮะ
เราก็ป้อนเข้าโรงปิโตรเคมถูกไหม
ใช่ เข้าไปตัวเข็ม
วันนี้ก็ยังจะเข้าโรงปิโตรเคมแต่ปิโตรเคมจะซื้อที่ราคา
อ่าอ่า
Gulf Gas
อืม
เพียวๆไม่ได้ละ
ไม่ได้ละไม่ได้ละ
มันต้องไปซื้อที่ราคา pool gas
อ่า
pool gas ก็หมายถึงว่าจะมีทั้ง Gulf Gas แล้วก็มีทั้ง
ครับ
Import
import
มีทั้งนำเข้าเอาราคามาเฉลี่ยกัน
ใช่ มาเฉลี่ยกันนะก็
แต่ตัวเนื้อแก๊สที่เอาไปใช้เนี่ยยังเป็นแก๊สในอ่าวเพราะว่าแก๊สในอ่าวเนี่ยมันเป็นไม้สักทองคำ
อืมอืมใช่ อ่าใช่
ใช่ไหมครับเพราะมันเป็นก๊าซเปียก
อ่าใช่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ราคาถ้าคิดเป็นราคาเฉลี่ยก็ประมาณสัก300-400ไง
อืม
จากเดิมถ้าราคาอ่าวจริงมันแค่200แต่ไปผนวกกับ ไปรวมไปเฉลี่ยกับราคานำเข้าเนี่ย500กว่ามันก็ตกประมาณสัก300กว่านั่นเองนะครับ